ใครหลายคนรอคอยวันนี้ครับที่ iPhone 17 Series เปิดตัวให้ได้ใช้กันให้ได้ซื้อ แต่หัวก็รอคอยเช่นกัน รอคอยในการแกะการรื้อยก CPU ทุกอย่างเพราะว่าอะไรอยากรู้ข้อดีข้อเสียและเขาพัฒนาอะไรบ้าง ทุกคนดูให้จบมา สวัสดีครับผมพบกันแล้วนะครับกับเพื่อนแม่ผมนะแทบจะอดใจรอไม่ไหวครับในการรื้อครับผมนะหลายคนบอกอยากใช้แต่หวกอยากรื้อเพราะว่าอะไรเพราะว่าจะวิเคราะห์นะครับข้อดีข้อเสียนะครับจุดด้อยจุดดีนะครับผมต่างๆที่ Apple ทำมาในปีนี้เพราะว่าอะไรครับ Apple นะครับผมนะจะโดดจะเด่นนะผมนะก็ปีนี้แหละนะครับหรือจะร่วงก็ปีนี้แหละเพราะว่านะผมหลายปีนะครับทำมาแบบเดิมหมดเลย ปีนี้เปลี่ยนแปลงมากมายครับผมนะแล้วผมก็ว้าวในการนั่งดูนะครับการเปิดตัว แต่หวกอยากว้าวในการแกะและวิเคราะห์ด้านในว่าว้าวหรือว่าจะแย่นะผมนะก็คลิปนี้อ่ะ
ครับทุกคนตอนนี้ผมก็อยู่ที่เซ็นทรัลอีสต์วิวนะครับ ก็จะมารอรับ iPhone ให้พี่หวกนะฮะ เดี๋ยวก็มาดูกันว่า มันจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวรอเลย
มีรับประกัน CPU
นี่ ตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะครับสำหรับ iPhone 17 Pro Max 2 เทราไบต์ของบอสหวกนะครับ
รายการให้สักครู่
บอสหวกเขาสั่ง 2 TB ไว้นะครับ ก็จะมี iPhone Air อีกหนึ่งเครื่องนะครับ อันนี้จะไป เพิ่มความจุนะครับ นี่ทุกคน iPhone 17 Pro Max นะครับ2เทราไบต์ของพี่หวกนะฮะ แล้วก็ iPhone Air ที่แสนบางที่เขารักเขาหลงเหลือเกินนะครับ อันนี้ 2 ตัวนี้เดี๋ยวผมจะ รีบนำกลับไป ให้ที่ร้านHoukandBankรามคำแหงนะครับ แล้วก็ จะเริ่มยก CPU เริ่มแกะเลยนะครับตอนนี้ส่งไปให้ บอสหัวก่อนผมรีบกลับไปก่อน
ก็ขอบคุณนะพี่คิวที่ไปเอานะผมหน้าศูนย์ตั้งแต่ตอนเช้าเลยนะผมนะแล้วก็ขอบคุณบอสกิจด้วยครับที่ส่ง iPhone ดีๆอย่างเงี้ยมาให้ชำแหละนะครับให้ทุกคนอ่ะได้รู้กันนะผมตอนนี้นะครับอยู่ในมือผมก็คือ iPhone 17 Pro Max นะครับราคา 8,900 บาทนะครับแล้วก็นะ body แบบใหม่นะครับใหม่หรือเปล่าไม่รู้นะครับเพราะว่านะครับจริงๆแล้วก็มีดีไซน์อย่างนี้มาก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่าสิ่งที่ใหม่ก็คือนะครับเอา Vapor Chamber นะที่ตัวเองเนี่ยเป็นคนนะครับคิดวิเคราะห์นะครับผมนะพัฒนาขึ้นมาจากของฝั่งเพื่อนบ้าน อันนี้ทุกคนรู้กันอยู่แล้วนะผมนะจริงๆก็มีเทคโนโลยีนี้มาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว แต่ว่ามาใส่ใน iPhone ตัวนี้แล้วผมได้ test เบื้องต้นไปแล้วนะครับปรากฏว่าแม่ง ดีจริงครับผมนะความร้อนน้อยมากนะครับแต่ว่าความร้อนด้านในเนี่ยแค่ไหนทุกคนก็ต้องดูในคลิปนะครับแล้วก็ตัวนี้ครับเป็นรุ่นแรกของ iPhone ครับที่เปลี่ยนชื่อเป็น iPhone Air นะครับบางจริงครับผมนะแล้วก็นะครับทุกคนรู้อยู่แล้วว่า iPhone ในการนะครับหรือ Apple ในการที่ดีไซน์รุ่นแรกพัฒนารุ่นแรกเมื่อไหร่ รุ่นนั้นมีปัญหานะจริงๆผมได้ฟันธงไว้ครับว่าตัวนี้น่าจะมีปัญหานะเรื่องความร้อนนะครับความบางเนี่ยลองจับดูแล้วมันดูแล้วแข็งแรง แต่ว่ารับรองว่าดูให้จบนะครับมีเรื่องสนุกสนุกมากมายในคลิปแน่นอนครับผมควรจะแกะมาดูทุกอย่างเลยครับว่าiPhone ที่เป็นนะครับตัวบางและ A19 Pro ระบบระบายความร้อนเนี่ยไม่ค่อยมีนะครับข้างในมันจะเป็นยังไงเอาเป็นว่านะครับผมตอนนี้อดใจแล้วไหวจริงๆแล้วนะครับเดี๋ยวมารื้อทุกชิ้นเลยครับดูให้จบนะ สนุกแน่มา ก่อนที่ไปดูหัวแกะนะผมนะจะบอกว่าหลายคนรู้ไหมครับว่า iPhone ตัวเนี้ยเขาบอกว่าชาร์จเร็วขึ้นนะครับชาร์จเพียงแค่ 20 นาทีเนี่ยได้ 50% แต่ว่านะครับรองรับการชาร์จสูงสุดที่ผม test มาเลยนะครับ 40 วัตต์ครับนะครับ Apple ออกมาเลยครับอะแดปเตอร์ตัวใหม่ครับบอกว้าวมากอะแดปเตอร์ 40 วัตต์ตัวแม่งมาเริ่มเทิมนะครับผมจะบอกว่านี่เลยครับมีของดีๆให้ดูก่อนที่ผมจะแกะนะก็คือนี่ครับอะแดปเตอร์นะครับผมนะราคา 799 บาทนะครับของ CUKTECH นั่นเองนะครับนี่ครับมี 3 พอร์ตนะรองรับสูงสุดเนี่ย 65 วัตต์แต่ว่าสามารถชาร์จ iPhone 17 Pro Max นะครับหรือ 17 Series เนี่ยได้ทั้งหมดเลยนะครับวิ่งสูงสุดได้ 40 วัตต์เรียบร้อยนะครับผมนะแล้วก็ผ่านมาตรฐานทั้งหมดที่ผมจะพูดถึงเนี่ย FFI นะครับผมนะแต่ราคาเพียงแค่นี้รับรองว่าทุกคนต้องโดนนะครับนี่เลยครับแล้วสายชาร์จตัวนี้ครับ Type C นะต้องดูคุณภาพของสายนะว่ารองรับไฟสูงสุดเนี่ยเท่าไหร่นะครับตัวนี้รองรับไฟสูงสุดได้ 60 วัตต์ราคา 299 บาท โอ้โห พระเจ้านะครับ แล้วก็อะแดปเตอร์ตัวนี้สำหรับนะใครจะใช้กับมือถือได้ทุกรุ่นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น iPhone ไม่ว่าจะเป็น Android นะครับ ได้หมดเลยนะผมนะ อะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ รองรับไฟนะครับ 30 วัตต์ ราคาแสนถูกนะครับ 299 บาท ตัวท้ายที่จะพูดถึงนะก็คือ power bank นั่นเองครับ เพราะว่าอะไรครับ หลายคนบอกว่าไม่สำคัญ เอ้ย Android ชั้น iPhone ชั้นชาร์จเร็วอยู่แล้วนะครับ ผมจะบอกว่าผมเพิ่งไปจีนมา แล้วตัวนี้นะผม power bank เนี่ยสำคัญมาก เพราะว่าเราใช้งานหนักมากนะผม ในขณะที่อยู่นอกสถานที่นะ มันมีส่วนสำคัญมากๆนะ ตัวนี้นะความจุนะครับ 20,000 มิลลิแอมและจะบอกว่านะผมรองรับชาร์จเนี่ยของ iPhone 17 Series ทั้งรุ่นนะผมนะ เพราะว่าอะไรครับรองรับชาร์จสูงสุดของ 17 Pro Max เนี่ยก็ชาร์จได้ครับ 40 วัตต์มาแล้วครับผมนะชาร์จเร็วมากดีมากครับ 20,000 มิลลิแอมเนี่ยผมว่านะเพียงพอมากๆครับและซื้อมาปุ๊บสามารถใช้งานได้เลยนะนี่ดูดิมีสายให้เลยชาร์จรุ่นใหม่รุ่นเก่าได้หมดนะผม Android Macbook เท่ากับครอบคลุมมาก แล้วเสียบเพิ่มได้อีกนะอีก 2 รูนะเจ๋งมากๆนะแล้วทั้งตัวเนี่ยหรือทุกรุ่นนะของ CUKTECH นะเป็นวัสดุ V0 คืออะไรครับผมนะเป็นพลาสติกที่ไม่ติดไฟไม่ลามไฟครับผมนะมีระบบความปลอดภัย 8 ขั้น แล้วที่สำคัญนะผมนะเทคโนโลยีของนะผมในการชาร์จของนะ CUKTECH เนี่ยเขาใช้ GaN 3นะก็คือสามารถชาร์จได้อย่างปลอดภัยนะครับมีระบบความปลอดภัยด้วยแล้วก็ชาร์จเร็วด้วยนะผมนะและที่สำคัญคือไม่ร้อน ทั้งหมดนี่ครับรับประกัน 2 ปีเต็มครับผ่าน FI และราคาแค่นี้ผมว่าจัดได้เลย ก็ขอบคุณช่างสมิธนะผมนะที่แกะอย่างเนียบๆนะผมนะแล้วนะไม่รู้จะประกอบได้ไหม แต่ <laughs> ประกอบได้แน่นอนนะผมก็แกล้งช่างสมิธเล่นนะผมตอนนี้มาดูข้อแตกต่างนะครับหรือว่าในการคิดวิเคราะห์นะผมนะในการผลิต iPhone 17 Pro Max ตัวนี้นะผมนะมาตัวแรกเลยก็คือนะมาที่ body นะครับที่แกะจนเป็นชิ้นๆอย่างนี้เลยเหตุผลแรกนะผมนะที่ยก body ขึ้นมาให้ทุกคนได้ดูนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าดูเขาดีไซน์ครับผมนะเจาะรูตรงกลางเพื่ออะไรเพื่อชาร์จไร้สายแต่อย่างนี้ครับหลายคนครับสงสัยที่ตัวนี้ก่อนเลยครับว่าทำไม MagSafe เนี่ยถึงทำเป็นทึบๆอย่างนี้นะครับอันนี้หัวก็ได้ข้อสรุปมาว่านะเพราะว่าตัว Apple เนี่ยไม่อยู่ตรงกึ่งกลางของ MagSafe ทุกคนดูนะนี่คือ Apple ใช่ไหมพลิกมานะพลิกมาปุ๊บจะเห็นว่าวงนี้ มันไม่อยู่กึ่งกลางถ้ามันใสๆนะผมนะก็จะเห็น Apple ที่แบบน่าเกลียดนิดนึงนะและหัวให้ดูทุกคนอย่างนี้นี่หัวเทียบให้ดูเลยนะครับทุกคนจะเห็นทันทีครับว่า Apple นะครับมันอยู่เยื้องมาด้านล่างนะอันนี้คือข้อสรุปว่าทำไมถึงทำเป็นสีทึบแล้วกันนะครับตัวนี้ก็นะเป็นชี่ทูนั่นเองครับผมและเวลาเสียหายนะสามารถเปลี่ยนได้แต่ชิ้นนี้ชิ้นเดียวด้วยนะนี่เห็นไหมหรือถ้าใครมีอะไรนะสามารถจะลอกข้างในนะครับถ้ามันเสียหายในการแกะด้านในนะแกะลอกมาเลยแต่ว่าที่ศูนย์เนี่ยจะเปลี่ยนทั้งชิ้นลักษณะนี้นะครับในการแกะก็ไม่ยากครับผมวางบนเตาร้อนนะครับแล้วก็ใส่นะแอลกอฮอล์นะผมนะมันก็สามารถที่จะหลุดออกแบบไม่ยากมากมายครับลักษณะนี้นะแล้วต่อมาครับผมนะสิ่งที่บอกว้าวเลยในการที่บอกเพิ่งแกะจอมาแล้วแตกต่างมากๆสำหรับ iPhone ทุกรุ่นที่ไม่เคยเห็นนั่นก็คือนะผมนะแผ่นระบายความร้อนนั่นเองครับหรือที่เขาเรียกว่า Vapor Chamber นั่นเองนี่ตัวนี้แกะมาปุ๊บเห็นลักษณะนี้เลยดำๆแบตเตอรี่เนี่ยนะครับแปลกมากสำหรับรุ่นนี้หัวแกะแล้วหัวก็นะครับหัวเห็นเขาแกะไม่หัวแกะเองนะเห็นสมิธแกะนะผมนะแบตเตอรี่แปะอยู่ลักษณะนี้เลยนะครับ ซึ่งในการเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับเปลี่ยนง่ายมากขึ้นนะเพราะว่ามันอยู่กับแผ่นระบายความร้อนตัวนี้ทำไมก็ถึงดีไซน์แบบนี้ล่ะนะครับจะบอกว่านะครับตัวนี้จะมี heat pipe อยู่ที่นะแผ่นระบายความร้อนด้วยนะครับตัวบอร์ดเนี่ยถูกเรียงไว้นะครับลักษณะนี้นะครับเรียงไว้เลยนะครับซึ่ง CPU เนี่ยมันก็จะล็อกอยู่ตรงนี้พอดีมาโดนตรงนะครับ heat pipe ส่งความร้อนไปที่แผ่นตัวนี้แหละแผ่นตัวนี้มันจะไม่อยู่หลังเครื่องเหมือนเมื่อก่อนแล้วซึ่งพอไม่อยู่หลังเครื่องปุ๊บเป็นยังไงครับทุกคนจะจับไม่โดนความร้อนนะครับพอถึงส่องความร้อนลงไปเนี่ยจะเห็นว่า38องศาจากด้านนี้ด้านหลัง เพราะว่าอะไรความร้อนอยู่ตรงกลางนั่นเองครับและระบายความร้อนมาที่ขอบเครื่องนะครับมาสู่มือเราเนี่ยเองครับ แต่ว่าความร้อนตัวนี้เท่าที่เราจับนะถือว่าทำหน้าที่ได้ดีมากๆนะครับไอแผ่นตัวนี้แหละ แผ่นตัวนี้มันอยู่ตรงไหนบ้างล่ะทุกคนอาจจะสังเกตไม่เห็น Vapor Chamber ที่ Apple บอกว่านะผมนะเขาคิดและพัฒนาขึ้นมานะครับทำหน้าที่ได้ดีแน่นอนนะครับนั่นคือนะครับเรียงเป็นแนวตรงอย่างนี้เลยครับสีเงินตรงนี้นะครับและด้านนี้ทุกคนจะเห็นร่องตรงนี้เลยครับถ้ามองสังเกตดีๆนะครับจะเห็นร่องตามแนวนี้เลยนั่นเองครับทำให้นะครับ iPhone 17 Pro และ 17 Pro Max นะผมระบายความร้อนได้ดีเพราะทำลักษณะนี้ ไม่ติดด้านหลังมือไม่โดนนะครับไม่อยู่ด้านหน้าอยู่ระหว่างกลางแผ่ความร้อนมาด้านข้างโอ้ฉลาดมากๆครับ Apple รอบนี้นะแล้วสิ่งสำคัญต่อไปก็คือทำไม Apple ถึง ทำกล้องและเซ็นเซอร์นะครับ LiDAR กับแฟลชเนี่ยอยู่แยกกันเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าตัวนะครับเซ็นเซอร์กล้องนะหัวจะยกในกล้องตัวนี้ไม่เห็นนะเดี๋ยว insert ให้ดูแล้วกันนะว่าครับเซ็นเซอร์ตัวกล้องนะมันใหญ่ขึ้นมาครับผมตรงนี้เลยนะครับแล้วก็กล้องหน้าเนี่ยก็ใหญ่เช่นเดียวกันนะครับมาเรียงไว้อยู่ตรงกลางเห็นไหมเขาก็เลยแยก LiDAR เนี่ยออกมาด้านข้างและแฟลชออกอยู่ด้านข้างฉลาดมากๆครับ Apple นะทำให้นะผมนะคุณภาพของกล้องเนี่ยมากขึ้นโดยที่นะครับลดพื้นที่ของบอร์ดให้เล็กลง ตัวบอร์ดตัวนี้ครับผมนะเป็นรูปผสมระหว่างเท่าที่ผมดูนะแบบเป็นช่างซ่อมนะ เป็นรูปผสมระหว่าง iPhone 14 Pro Max กับ iPhone 13 Pro นั่นเองครับผมนะมาเป็นลักษณะแบบแปลกๆนี้ผมเชื่อว่าจริงๆแล้ว Apple น่ะคงดีไซน์พวกอุปกรณ์ต่างๆก่อนแล้วทำบอร์ดทีหลังจัดเรียง IC ทีหลังนะผมนะบอร์ดมันก็เลยออกมาเป็นรูปทรงลักษณะนี้เท่าที่เห็นก็คือแปลกตาจริงๆครับผมนะในการซ่อมไม่รู้ยากง่ายเดี๋ยวต้องรอนะครับทีมนะครับ ระดับเทพนะครับซ่อมต่อไปทุกคนได้ดูแน่นอนครับผมในการเพิ่มจุและยก CPU นั่นเองอ่ะต่อมาครับผมนะลำโพงด้านบนใหญ่ขึ้นอย่างเห็นได้ชัดรับรองว่าเสียงดีแน่นอนนะผมตัวนี้อยากให้ทุกคนที่ใช้อยู่นะครับผมฝากคอมเมนต์หน่อยว่าเสียงดีอย่างที่ผมพูดหรือเปล่านะผมลำโพงด้านล่างก็นะครับใกล้เคียงเดิมนะผมไม่ใหญ่ขึ้นแต่ว่าทรงมันอาจจะดูแบบว่าแปลกนิดนึงนะเพราะว่าอะไรครับผมทุกส่วนนะผมนะถูกขยับให้ตัวเล็กลงและถูกจัดเรียงนะครับดันบนสุดและดันล่างสุดเพราะว่าตัวแบตเตอรี่นั่นเองแบตเตอรี่เนี่ยครับความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ 4,800 นะครับ23 มิลลิแอมป์สำหรับนะครับตัวที่มีซิมแต่ว่าสำหรับตัวที่ไม่มีซิมก็คือนะถอด eSIM ออกไอ้ถอดถาดซิมออกเนี่ยเหลือแต่ eSIM เนี่ยเท่ากับว่าแบตเตอรี่เนี่ยตรงติ่งตรงเนี้ยมันใหญ่ขึ้นทำให้ความจุแบตเนี่ยอยู่ที่ 5,088 มิลลิแอมป์นั่นเองนะ แล้วสิ่งสำคัญครับที่หลายคนไม่รู้นะคนที่อเมริกาอาจจะรู้นะแต่ว่าผมเห็นภาพมานะ iPhone เนี่ยบางทีนะผมนะเป็นสีดำตรงเนี้ยหลายคนเฮ้ย iPhone ปลอมเปล่า 17 Pro 17 Pro Max ปลอมหรือเปล่าไม่ใช่ครับมันคือรุ่นที่ใช้ในอเมริกาคือเสา millimeter wave นั่นเองครับผมนะเสาตัวนี้จะเป็นสีดำเมื่อก่อนเนี่ยที่เป็นเครื่องนอกเนี่ยจะอยู่ด้านข้างตรงนี้แต่ว่าเลื่อนไว้ด้านบนตรงนี้ครับผมนะ และสิ่งสำคัญต่อไปที่หลายคนอยากรู้ก็คือตัวจอเหมือนเดิมไหมตัวจอทุกอย่างเหมือนเดิมยกเว้นนะผมนะความสว่างนะผมเป็น 3,000 nit นะและมี anti reflective นะผมนะก็คือการแสงสะท้อนนั่นเองครับเวลาส่องแสงนะมันก็จะเหมือนกับ Android อ่ะแต่ Android อ่ะทำได้ดีมากๆอันนี้คือต้องพูดแบบตรงไปตรงมา iPhone นะผมนะใช้ชื่อนี้จริงๆยังไม่เหมาะสมนะผมเพราะว่านะผมนะอยู่กลางแสงเนี่ยส่องปุ๊บเนี่ยแทบจะไม่แตกต่างเลยอาจจะแตกต่างประมาณ 5% ให้เขาหน่อยครับผมนะแล้วก็นะผมหน้าจอนะผมเขาบอกว่าเคลือบมาด้วยนะหรือเป็นกระจกเนี่ย Ceramic Shield 2ครับผมกันรอยข่วนนะได้ยากมากขึ้นเดี๋ยวผม test ให้ดูผมมีตัว test 9ระดับพอหันมาด้านหลังนะครับด้านหลังเนี่ยแปลกตาไปเพราะว่าอะไรครับเพราะว่านะสายแพนเนี่ยยาวขึ้นเหตุผลที่สายแพนยาวขึ้นเพราะว่านะตัวบอร์ดเนี่ยเรียงไว้อยู่ข้างๆกล้องด้านบนมันอยู่สูงขึ้นนั่นเองครับเพราะว่าแบตเตอรี่เนี่ยมันใหญ่ขึ้นนะครับส่วนรูกล้องหน้านะครับใหญ่ขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเพราะว่ากล้องหน้านะเขาทำมาเป็น18ล้านพิกเซลนะตัวนี้เลยนะผมนะเป็นสี่เหลี่ยมตัวจอก็เลยเว้นให้มันใหญ่ขึ้นถ้าทุกคนสังเกตนะผมนะจะเห็นว่านะรูเนี่ยมันใหญ่ขึ้นอย่างเห็นได้ชัดและสิ่งหนึ่งที่แตกต่างไปสำหรับตัวจอนะครับจาก 16 Pro Max มาเป็น 17 Pro Max นะ IC เนี่ยตัวนี้เลื่อนมาอยู่ด้านข้างเพราะว่านะผม sink ตัวนี้แหละไอ้ vapor chamber นี่แหละมันถูกเรียงไว้อย่างนี้ นะครับทำให้ IC เนี่ยต้องเลื่อนจากตรงกลางมาไว้ด้านข้างนั่นเองครับผมนะครับทุกคนเห็นแล้วเข้าใจนะครับผมนะส่วนด้านล่างเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรแตกต่างอย่างเช่นตัว dock เนี้ยก็เช่นเดียวกันตัว dock สายแพรตัวเนี้ยก็ต้องยาวขึ้นนะครับตามสายแพรจอนั่นแหละเพราะว่ามันต้องยื่นจากด้านล่างเนี่ยขึ้นไปครับผมนะแต่รองรับชาร์จไฟนะครับ40 วัตต์นะผมสำหรับรุ่น 17 Pro Max นะแรงมากแน่นอนครับส่วนตัวบอร์ดนะครับละเอียดด้านในนะครับผมจะบอกว่าต้องดูใน part ต่อไปเลย ตรงนี้ทุกคนอย่าปัดทิ้งนะพลาดไม่ได้จริงๆครับรับรองว่าสนุกแน่นอนเพราะ IC เนี่ยแตกต่างเยอะมากรวมถึง CPU นะเป็น A19 Pro งัดยากมากแค่ไหนครับผมนะ เสร็จปุ๊บติดไหมครับผมนะ รวมถึงนะ NAND 2 TB ใส่ได้ไหมปะตามมามาเลยครับผมนะ ทุกคนก็ดูกันแบบเพลินๆเลยนะผมนะฝีมือแต่ละคนไม่ธรรมดาแน่นอนครับขั้นตอนแรกครับในการที่เราจะยก NAND ก็คือนะครับผมนะเราต้องการเคลียร์กาวก่อนครับเพราะรอบ NAND นะผมนะมีกาวอยู่นั่นเองครับผมแล้วก็ยก NAND ลักษณะนี้เลยครับแต่ความร้อนต้องพอดีจริงๆครับเพราะว่าข้างล่างครับมี IC อีกมากมายครับที่ความร้อนไม่สามารถทะลุไปโดนได้ครับต้องควบคุมดีๆครับผมเสร็จเรียบร้อยครับทำการเคลียร์กาวที่พื้นบอร์ดนะครับให้สะอาดเลยเพราะว่าเราต้องวาง NAND ตัวใหม่ลงไปเนี่ยนะครับให้เป็นพื้นเรียบๆนะครับผมแล้วก็ rebond ที่เม็ด NAND ครับเราจะได้วางเข้าไปให้ได้ครับแต่ความยากของรุ่นนี้นะต้องแยกบอร์ดออกมาครับเพื่อต่อตรง R ที่อยู่ข้างๆ CPU ครับผมนี่คือความยากในการเพิ่มความจุของรุ่นนี้ครับแต่ว่าก็ไม่ยากมากมายไม่เกินมือแล้วแน่นอนครับผมนะแยกเสร็จเรียบร้อยครับเราก็ทำความสะอาดด้านในครับก่อนที่เราจะต่อตรงนะครับผม R ข้างๆ CPU นั่นเองครับผมเสร็จเรียบร้อยครับเราก็นับประกบกันไปนะครับผมแล้วเราก็วาง NAND นะครับตัวใหม่ลงไปครับผมด้วยการที่ rebond เม็ด IC ตัวใหม่นั่นเองครับจากพื้นเรียบๆแล้วก็ตัว NAND ที่ rebond เสร็จเนี่ยก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผมในการเพิ่มจุ แต่ว่าก็ยังไม่เสร็จที่เดียวครับต้องไป test restore ให้ผ่านก่อนนั่นเองครับผมต่อคอมพิวเตอร์แล้วก็ ลุยกันเลย
แล้วก็ restore เสร็จแล้ว เนี่ย 2 TB เห็นป่ะ ง่ายๆลุงเอี้ยง
เอ้ย
ทำ CPU หน่อยสิ
โอเคเราจัดให้
มาต่อเลยครับผมนะขั้นตอนนี้นะครับพิเศษมากๆครับสำหรับคนที่ได้เห็นนะหัวข้อนะครับอยากให้ทุกคนได้เห็นอยู่แล้วนั่นแหละนะผมในการยก CPU นะครับต้องใช้ความร้อนที่เหมาะสมมากๆมากๆจริงๆครับเพราะว่าอะไรครับตรงข้ามนะผมของบอร์ดรุ่นนี้ครับมี IC เยอะแยะมากมายครับที่ความร้อนก็ไม่สามารถทะลุไปโดนได้เช่นเดียวกันนะผมนะแล้วก็รุ่นนี้ครับบอร์ดเล็กลงครับทำให้การจัดเรียง IC เนี่ยแน่นมากขึ้นนะครับผมนะนี่คือการเคลียร์กาวใต้ CPU นะผมแล้วก็ rebond นะครับแผ่นเพจนะครับตัวนี้นะครับเป็นรุ่นไทออลนะครับมันก็ไม่พอดีซะทีเดียวประมาณ 98% นะผมนะในการ rebond ก็ถือว่าพอทำได้ครับไม่ยากมากมายครับผมนะ rebond เสร็จเรียบร้อยนะผมก็ต้องมาเคลียร์กาวด้านล่างของพื้น CPU นั่นเองครับเราค่อยวางลงไปนะครับ ในการวางก็ตอนนี้นะครับถ้ายกเสร็จปุ๊บเนี่ยลายไม่ขาดนะครับผมในการวางก็ไม่ยากมากมายแล้วผมนะใช้ความชำนาญในการนะครับจัดการความร้อนครับเสร็จเรียบร้อยขั้นตอนต่อไปนะครับก็เป็นอีกหนึ่งขั้นตอนครับที่ยากครับผมนะของช่างโอมนั่นเองครับก็คือการนะผมนะเคลียร์แกนกลางนั่นเองครับแล้วก็ rebond ลงไปยากตรงไหนครับยากตรงที่ว่าอุปกรณ์ของเขานะผมนะยังไม่มีนั่นเองครับผมนะเราใช้อุปกรณ์ของตระกูล Pro นั่นเองครับเพราะว่าณวันที่เราทำนะผมนะตระกูล Pro Max ยังไม่มีนะครับ ขาก็ไม่เท่ากันเราก็เลยต้องจัดเรียงเม็ดลงไปทีละเม็ดลักษณะนี้ที่ทุกคนเห็นนะครับไม่ง่ายนะครับผมนะใช้ความพยายามมากๆครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วผมแก๊งประกบบอร์ดก็ยังไม่มีครับผมเราก็เลยต้องใช้ความร้อนเนี่ยประกบด้วยมือครับ นี่คือความชำนาญทั้งนั้นครับ ตอนนี้นะผมนะก็นับเป็นอันสิ้นสุดนะผมของหน้าที่อาจารย์เอี้ยงนั่นเองสุดยอดไหมอาจารย์
ครับผม
ก็อาจารย์ก็ทำหน้าที่นะครับงัด CPU นั่นเองครับผมนะหรือวาง CPU นะครับในขณะที่ความยากง่ายแค่ไหนอาจารย์
ยากมากครับ
ยากมากเลยนะรอบนี้
ยากมากครับ
นะครับไม่รู้ปีหน้าจะยากมากกว่านี้ไหมไม่รู้
ผมว่าน่าจะยากมากกว่านี้ครับ
ความยากนี่เป็นยังไงบ้างอาจารย์บอกทุกคนหน่อย
เพราะว่าบอร์ดมันค่อนข้างเล็กลงแล้วก็จัดเรียง IC ที่แบบสำคัญสำคัญไว้หลัง CPU เยอะ อืม
เพราะฉะนั้นเป่าความร้อนลงไปเนี่ยต้องห้ามทะลุไปฝั่งตรงข้ามอีก
ใช่ครับ
แล้วก็ต้องห้ามให้ CPU เสียหายอีก
ใช่ครับ
ขา CPU ต้องอยู่อีก
ใช่ครับ
โอ้โหนะครับเอาเรื่องนะครับสำหรับรอบนี้นะและที่สำคัญเมื่อกี้เห็น แผ่นบอลของอาจารย์อ่ะมันไม่พอดี
ใช่ครับ
เพราะอุปกรณ์มันยังใหม่มากๆอยู่อันนี้คือตัวไทอัลเลย
ใช่ครับ
นะก็ถือว่านะครับสำเร็จสมบูรณ์ได้
ครับผม
อีกอย่างหนึ่งอาจารย์เห็นจัดเรียงเขาเรียกว่าแกนกลางเนี่ยอันนั้นคือแผ่นเพจไม่พอดีเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ
มันเป็นของ17 Pro ครับ
เอามา adapt อีก
ใช่ครับแต่มันจะ
17 วันยังไม่มีใครมี
ใช่มันจะแหว่งครับ
ยังไม่มีใช่ไหมตอนนี้โอ้โหเรียงทีละเม็ดนะครับตามที่ทุกคนได้เห็นนะครับในวิดีโอเลยนะครับซึ่งก็เอาว่าจบได้แล้วกันงานนี้
ไม่มีครับ ครับผม
คาดหวังว่านะผมนะปีหน้าจะยากขึ้นอีกให้อาจารย์ได้ลองฝีมือนะครับนี่ก็ตีหนึ่งนะตีหนึ่งเลยนะครับอัดกันมาทั้งวันเลยนะเพื่อให้ทุกคนนะได้เห็นทุกขั้นตอนจริงๆนะจริงๆในการทำเนี่ยไม่ได้นานมากมาย
ครับผม
แต่ว่าต้องถ่ายทำทุกขั้นตอนให้ทุกคนได้ดู
ครับ
นะต่อไปเป็นหน้าที่ผมแล้วแหละ iPhone Air อาจารย์อันนี้น่าจะ easy นะ
ยากกว่าตัวนี้อีกนะ
เฮ้ยอาจารย์แกล้งหัวโอเคงั้นเดี๋ยวเราข้ามที่ iPhone Air เลยแล้วได้ให้อาจารย์ให้กำลังใจหัวบ้างไป เช่นเคยครับผมนะยังไงก็ขอบคุณช่างสมิธครับที่แกะได้อย่างเนียบเนียนเหมือนเดิมนะแล้วก็เท่าที่ดูคือไม่มีอะไรเสียหายแต่ว่าประกอบกลับได้หรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวทุกคนต้องลุ้นดูท้ายคลิปนะครับผมตอนนี้นะครับความบางของเขาเนี่ยนะครับเป็นที่มาของว่ามีคน test ทดสอบเยอะมากนะครับบางคนเอาไปดัดกับโต๊ะนะครับบางคนก็เอาอะไรไปห้อยเขาบางคนก็ดัดด้วยมือนะครับสรุปเลยนะครับว่าเขาบอกว่ามันงอได้แต่มันเด้งกลับนะครับอันนี้คือที่เขา test ทดสอบนะแต่ของพวกเดี๋ยวจะมีคลิปทดสอบนะครับโยนลงจากตึกให้ทุกคนได้ดูนะครับก็เบื้องต้นนะครับแกะมาปุ๊บเนี่ยก็จะได้เห็นนะผม body เนี่ยที่บางจริงที่เป็นไทเทเนียมนะเขาบอกว่ามันเป็นเกรด5เกรด5คืออะไรล่ะก็ เป็นผสมนะผมนะ90%เนี่ยเป็นไทเทเนียมนะอีก 10%เนี่ยเป็นอลูมิเนียม ซึ่งตามสายตาแล้วนะในการดัดเนี่ยไม่ได้เพียงแต่ขอบอย่างเดียวครับที่ทำให้แข็งแรงครับผมนะยังมีแกนกลางเป็นกระดูกสันหลังของเขาเนี่ยครับทุกคนดูดิแต่ว่าถ้าแกะมาปุ๊บแล้วดัดทุกคนดูทุกคนจะเห็นเลยว่ามันสามารถที่จะอ่อนได้ อันนี้คือดัดลักษณะนี้ไม่ได้จริงๆนะผมนะต้องประกอบให้สมบูรณ์ก่อน จากที่ตาดูแล้วก็ความแข็งแรงก็ดูแล้วใช้ได้ส่วนหนึ่งนะแต่สิ่งสำคัญเลยครับผมนะที่วกรู้สึกเลยก็คือนะความร้อนที่เกิดขึ้นเนี่ยระบายความร้อนเนี่ยนะน้อยมากๆนะมี heat pipe แค่แผ่นเดียวนะครับผมนะตรงนี้ที่เห็นเลย ตรงไหนที่มี heat pipe นะทุกคนจะรู้ไว้เลยครับตรงนั้นคือมี CPU ตัวนี้พอระบายความร้อนตัวนี้ก็เข้าโครงเหมือนเดิมครับนะเป็นที่นะผมนะไทเทเนียมรอบๆเนี่ยพวกเคย test ทดสอบมาแล้วนะโดยการ run benchmark นะผมนะแล้วก็ test ถ่ายวิดีโอร้อนทั้งเครื่องครับอันนี้คือร้อนแบบจริงจังเลยนะร้อนแบบจับไม่ได้ไม่ได้พูดเวอร์นะใครลอง test ดูแล้วก็มาบอกใต้เมนนี้หน่อยว่าจริงไม่จริงนะผมพอความร้อนเนี่ยเกิดขึ้นนะแบบสูงมากๆนะทำให้เกิดอะไรครับทำให้บอร์ดนะครับมีโอกาสเสียหายได้สูงมาก เพราะว่าอะไรครับตัวบอร์ดเนี่ยทำมาชั้นเดียวก็จริงครับแต่ว่านะครับตรงติ่งตรงนี้ที่ทุกคนเห็นนะมันหนาๆตรงนี้นะครับมันมีนะครับ CPU อยู่ข้างใต้เราไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาเอา CPU ไว้ข้างใต้ตรงนั้นนะครับตรงใกล้ๆนะครับIC 2ชั้นตรงนี้ 2 ชั้นตรงนี้ที่เป็นติ่งเนี่ยมันมีนะครับ RoHS นะครับหรือว่านะครับตัว NFC อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มีพวกตัวสัญญาณ PA Wi-Fi นะอยู่ในนี้ ซึ่งเวลามันร้อนปุ๊บอะมีสิทธิ์ crack ได้เหมือนพวก CPU iPhone 7 iPad Gen 6 Gen 7 Gen 8 นะผมหรือบอร์ด 2 ชั้นเนี่ยสามารถร้อนได้มากๆเนี่ยในช่วง CPU ตรงนี้นะครับที่เป็น A19 Pro ถึงแม้กระทั่งครับเขาลด GPU เนี่ยลงมา 1 core ก็ตามนะแต่ความแรงก็ยังได้ในตระกูล Pro แล้วมาบวกกับอะไรครับแบตเตอรี่ที่มีขนาดนะครับ3,148 มิลลิแอมป์นะครับแต่ว่านะครับข้อดีของเขาคือเขาทำมาทุกอย่างบางหมดเลยนะครับอันนี้ต้องขอชม Apple จริงๆว่าถ้าทำได้บางขนาดนี้แล้วทนด้วยนะครับ ตรงนี้ต้องลุ้นเอาครับว่าคนใช้ไป 1 ปีแล้วอะทนจริงไหมนะครับถ้าไม่ทนจริงก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งครับที่จะโดนหลายคนนะว่าได้ แล้วทำให้ช่างต่างๆนะครับมีงานเยอะขึ้น อันนี้คือพูดไปก่อนเลยนะเพราะว่านะพวกได้ตัดสินใจแล้วว่านะครับตัวนี้รับรองว่ามีปัญหาแน่นอนอ่ะมาดู detail ของตัวบอร์ดกันดีกว่าครับตัวนี้ครับทำมาได้สวยดีครับแล้วก็เรียบร้อยดีครับผมอันนี้คือความเก่งของ Apple อยู่แล้วในการจัดเรียงนะครับไม่ว่าจะเป็นสายแพรนะครับสถาปัตยกรรมของการสร้างบอร์ดนะครับต่างๆนะผมนะก็ทำมาได้อย่างสวยเนียบเนียนดูดิบอร์ดตัวนี้เดียวเองสามารถ control นะโปรแกรมได้หลากหลายมากๆนะครับซึ่งตรงนี้ครับใช้นะครับ CPU N1 นะครับแล้วก็นะผม C1X นะครับในตระกูลใหม่ของ iPhone 17 Series นะผมนะถือว่าทำเรื่องสัญญาณเนี่ยได้ดีดีไม่ดีเดี๋ยวทดสอบให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะแล้วก็ตัวนี้นะครับใช้ NAND ของนะครับตระกูล 15 Pro Max 16 Pro Max หรือว่านะครับในซีรีส์ 17 ทั้งหลายเนี่ยใช้ BJ 315 เป็น NAND ที่ความสูงสุดนะครับที่1 TB เดี๋ยวตัวนี้ผมจะเพิ่มให้ดูด้วยอ่ะยังไม่จบนะครับ ตรงนี้นะครับ iPhone Air นะครับตัวนี้นะครับมีลำโพงแค่ตัวเดียวจริงๆครับแกะมาดูแล้วนะครับก็เป็นลำโพงตัวเดียวจริงๆครับผมนะ แต่ว่าครับเขาทำปีกขึ้นมาครับเห็นไหมทำกรอบขึ้นมาเลยให้เสียงเวลาดังปุ๊บเนี่ยให้มันก้องกังวานนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วนะครับแฟนApple ครับอยากได้ลำโพง 2 ตัวเพราะว่านะครับดังตัวเดียวไม่พอจริงๆครับอยากให้ทุกคนที่ลองใช้นะฝากบอกหน่อยว่าเพียงพอไหมอ่ะตรงนี้ครับมาถึงนะครับการสร้างนะฝาหลังหรือว่า body ที่มีความบางเนี่ยนะ ความลับคืออะไรนะความลับคือมันบางทั้งตัวครับแต่ว่าอะไรที่มันโผล่มาครับติ่งของกล้องนั่นเองครับผมนะด้านนี้ที่มันหนาขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าอะไรนะผมให้ดูนะข้างในเนี่ยตรงที่มันมีช่องว่างขึ้นมาตรงนี้มีอะไรนะครับไม่ใช่แบบว่าที่ว่างๆนะผมนะเขาเอามาวางกล้องนั่นเองครับผมกล้องหน้าเนี่ยที่มีขนาดนะผม18ล้านพิกเซลเนี่ยเท่ากับ 17 ซีรีส์ทุกรุ่นแต่ว่าตัวนี้ต้องบางเขาก็เลยทำพื้นที่ตรงนี้ให้หนาขึ้นมายังไม่เพียงพอครับผมนะยังมีตัวบอร์ดนั่นเองครับที่มีติ่งตรงนี้ขึ้นมาก็เลยเอาที่ว่างตรงนั้นไว้ support ไอ้ติ่งนี้แหละเพราะไม่เหลือพื้นที่แล้วครับผมข้างในเนี่ยเวลาแกะออกมาปุ๊บเนี่ยเห็นส่วนใหญ่ประมาณ 85% ก็คือแบตเตอรี่นั่นเองครับมาพูดเรื่องกล้องกันหน่อยครับผมนะกล้องตัวนี้นะครับขนาด 48 ล้านพิกเซลนะผมนะชัดแค่ไหนทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะครับแล้วใครที่ใช้นะครับฝากถ่ายแล้วบอกหน่อยว่าดีไม่ดียังไงนะเพียงพอกับการใช้งานไหมนะผมนะมันเหมือนกับกล้อง iPhone 17 นั่นแหละแค่ตัด ultra wide ออกเหลือตัวเดียวนะผมนะเล่นง่ายเลยครับแล้วก็มาใส่ใน iPhone Air ครับผมนะก็ ไม่รู้ว่าดีไม่ดีนิดนึงครับน่าจะเพิ่มสเปคให้สักนิดนึงราคาแพงกว่าตั้ง10,000นะตัวจอครับผมนะเหมือน iPhone 17 อีกแล้วครับผมนะแต่ว่าขนาดไซส์เนี่ย 6.5 นิ้วตอนนี้ครับถึงเวลาที่นะทุกคนรอคอยก็คือหวกจะเพิ่มความจุตัวนี้จาก 256 เนี่ยไปเป็น1 TB สามารถทำได้ไหมดูให้จบมาตอนนี้ก็ถึง part 6นะก็คือ iPhone Air นะครับเดี๋ยวบรรเลงเองนะตอนนี้จะเพิ่มความจุเป็นนะผม1 TB เครื่องนี้ซื้อมาเป็น256นะตัวล่างสุดเพิ่มได้หรือเพิ่มไม่ได้อยากรู้ไหมเนี่ยเดี๋ยวลองทำเลยมาจะบอกทุกคนนะครับว่าความยากของรุ่นนี้นะคืออะไรรู้ป่ะการเพิ่มความจุเนี่ยนะครับในการเป่างัดเนี่ยไม่ยากหรอกแต่ความร้อนนะครับที่จะไปฝั่งตรงข้ามนะครับถ้าเป่าเกินนะครับผมนะจะบอกว่างานมาแน่นอนครับผมเพราะว่าบอร์ดเล็กเนี่ยที่เขาดีไซน์มาใหม่เนี่ยมันอยู่ตรงข้ามเลยและใต้บอร์ดเล็กเนี่ยเป็น CPU นะผมนะ A19 Pro อันนี้แหละนะผมนะคือความยากเพราะฉะนั้นต้องเป่าแนนตัวนี้นะแล้วงัดไม่ให้ความร้อนเนี่ยมันทะลุไปฝั่งตรงข้ามโดยเด็ดขาดไม่งั้นงานมาตอนนี้ทำเลยเบื้องต้นเลยนะครับใช้ความร้อน375นะในการเคลียร์กาวขอบข้างเนี่ยให้หมด4ด้านแล้วค่อยงัดมัน เป่าความร้อนนะผมนะลงไปที่400องศานะครับให้ได้ที่นะ ต้องพอดีมากๆครับรุ่นนี้ ร้อนมาก นี่ครับเคลียร์กาว รุ่นนี้ครับมีความยากครับในการเพิ่มความจุต้องเพิ่ม component นะครับผมนะข้างๆ CPU อยู่ข้างใต้บอร์ดเล็กตัวนี้ครับความยากคือต้องเป่าให้ความร้อนกำลังพอดีครับไม่ให้ CPU ตาย นี่ครับ ตามวงจรนะผมนะข้างๆ CPU นะครับต้องทำ2ส่วนนะครับเกี่ยวกับ component ก็คือตัวแรกนะผม R ตัวนี้นะให้เอาออกไปเลยครับไม่ต้องใช้ครับสำหรับที่จะเพิ่ม 1 TB นะครับ ออกไปเลยอย่างนี้เลย จุดต่อไปนะผมนะก็ต้องนะครับทำ short circuit นะผมนะในวงจรตัวนี้ก็คือ เราจะวางลวดนะครับเข้ากับ R ตัวที่อยู่ข้าง C ตัวเล็กๆตรงนี้ครับ ในร่องครับต้องใช้อุปกรณ์ที่เล็กมากๆนะครับก็คือปลายหัวแรงของเรานะครับเป็นแบบไซส์พิเศษครับ115เลย เรียบร้อยครับ
แล้วก็ชี้ดูด้วย
อยู่ในร่องนี้ครับ ระหว่าง C นะครับ ตัวนี้และตัวนี้ครับเป็น R ตัวนี้เลย Resistor ขั้นตอนต่อไปนะครับผมนะ ก็ต้องนะครับ rebond แกนกลางตัวนี้แหละนะครับ อย่างนี้เลย หลังจากสร้างขาเสร็จนะครับ ตอนนี้เราก็ทำการประกบตัวนี้ครับ ที่ซับเรียบข้างนี้ ข้างนี้เป็นตุ่มๆใช่ไหม แล้วก็วางเข้าไปให้ตรง พอได้สักพักเราก็ขยับทีนึงครับ ดูเช็คดูว่ามันเข้าหรือยังครับ มันวิ่งนะฮะ โอเคครับ เคลียร์พื้นเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ NAND 1 TB ของ 17 Pro Max นั่นแหละ K6B2 ครับ เบอร์เดียวกันใช้ด้วยกันได้นะครับ แล้วก็นะครับ เตรียมวางเลย วางให้เข้าที่ แล้วก็เป่าได้เลยครับ เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยครับ หน้าที่หวก ตอนนี้ก็ให้สมิธไปประกอบใส่เครื่องแล้วก็ restore ไป ผมนะคุณภาพของกล้องเนี่ยมากขึ้น โดยที่นะครับลด ก็สนุกมากๆครับสำหรับ iPhone Air เนี่ยครับผมตอนนี้ครับตัว Start 206 กลายเป็น 1 TB เรียบร้อยครับ ทุกคนดูนะครับ ก็ประทับใจมากๆครับสำหรับการวิเคราะห์ครั้งนี้นะ แล้วก็ 17 Pro Max ครับผมนะครับ ตัวนี้ที่ทุกคนเห็นเลยนะครับ ที่อาจารย์เอี้ยงยก CPU นะผมนะ เป็นไง ตอนนี้ก็ติดปกตินะ เดี๋ยวก็เข้าหน้าหลักนั่นเองครับ แต่ว่าผมต้องขอบคุณจริงๆครับสำหรับทุกคนน่ะที่ดูถึงตรงนี้นะครับ แปลว่าทุกคนจะเห็นทุกอย่างที่เราทำมาถึงความสำเร็จของเรานะ แต่ว่ายังไม่หมดแค่นี้ครับ เพราะพวกเราจะ test iPhone รุ่นใหม่ล่าสุดเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น 17 iPhone Air 17 Pro 17 Max test กล้องความร้อนการชาร์จทุกๆอย่างครับผมนะ ยังไงติดตามช่องพวกเราหน่อยแล้วก็นะครับผมนะ จะขาดนะครั้งนี้ไม่ได้เลยในการวิเคราะห์ครั้งใหญ่ของเราก็คือเหล่าอาจารย์ทุกคนนะผมนะ ทุกคนได้รู้จักไปหมดแล้วนะรวมถึงนะครับท่านนะครับท่านนี้ชื่ออาจารย์เอี้ยงทุกคนรู้จักอยู่แล้วเนอะแล้วก็นี่คือ iPhone 17 Pro Max นะครับที่นะครับอาจารย์ยกนั่นเองครับผม ตอนนี้ก็นะครับไปพบกับอาจารย์ทุกคนเลยเดี๋ยวครับที่นะครับมีส่วนร่วมกับงานครั้งนี้ไป let's go ก็ผ่านไปกับการนะผมนะ ทดสอบนะผมแล้วก็แกะทั้ง 2 เครื่องก็คือ iPhone 17 Pro Max และ iPhone Air นะ รู้สึกว่ามันมาก ๆ ครับผมนะ แล้วก็ตอนนี้เป็นเวลา เกือบตี 2แล้วครับของวันนี้คือถ่ายทั้งวันเลยยังไงขอบคุณนะผมนะทุกคนเลยครับผมนะทั้งคนดูแล้วก็นะผมทั้งทีมงานแต่จริงๆแล้วนะครับมีผู้สังเกตการณ์อีกคนนึงครับนี่เลยครับผมที่ก็จะเปิดนะครับสนามเป้าก็คืออาจารย์จิ๊บนั่นเองครับอันนี้คือสาย Mac โดยตรงนะแล้วก็จะขอบคุณทุกคนนะผมเดี๋ยวขึ้นบนหัวนี่เลยครับในแต่ละคนนะชื่อแล้วก็นะครับ name ของร้านนั่นเองครับผมนะอ่ะก็สรุปให้ฟังเลยสำหรับนะ iPhone ทั้งสองเครื่องเนี่ย 17 Pro Max นะครับ มีกาวที่แข็งนะครับแล้วก็แนนยังเฉพาะเจาะจงอยู่ ซึ่งใครจะเพิ่มความจุตรงเนี้ยต้องดูดีๆนะครับต้องมีเทคนิคพิเศษแล้ว iPhone Air นะผมนะเพิ่มจุให้ทุกคนได้เห็นแล้ว ก็ทุกคนเหนื่อยไหมครับ เหนื่อยไหมครับ นะดูจากหน้าตาก็รู้นะ ทุกคนนะครับแห้งหมดเลยนะผมนะ ยังไงขอให้ใครชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์ไปเยอะครับกดแชร์ไปเยอะนะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับในการทำ 18 Pro Max ในปีหน้า ไม่รู้ชื่อเดิมหรือเปล่า แต่วันนี้นะครับ ไปก่อน ไป สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หนึ่งกดไอ้นี่ไปแล้วนะวิดีโอ
มานะ มานี่มา ไปยังนี่ อ่ะ
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม